วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบสี่ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย บทที่ ห้าสิบสี่ ตอนที่หนึ่ง แบ่งการอธิบายออกเป็นสามประเด็น ฉันรู้ว่าหากมัวแต่แสวงหาความสำเร็จถ่ายเดียว มักจะไม่ประสบความสำเร็จ ต้องทำจิตใจให้ว่าง ทำงานให้ดี และเลิกวางตนสูงส่ง เพราะเดิมทีก็ไม่มีความสูงส่งแต่อย่างใด สุดท้ายเมื่อไม่เรียกร้องกลับจะได้มาเอง โลกคือการไหลเวียนของพลัง การค้ำชูผู้อื่น เป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกถึงความสำเร็จได้มาก ความสุขแบบนี้เปี่ยมล้นยิ่งกว่าการได้รับเองเสียอีก หากคนเรามีคุณสมบัติดั่งมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ แม่น้ำนับร้อยสายจะมาบรรจบเอง เป็นแนวโน้มของสถานการณ์ และได้รับการสนับสนุนจากมหาชน จึงจะเป็นวิธีการประสบความสำเร็จที่ง่ายที่สุด ฉันรู้ว่าระหว่างความเป็นกับความตาย คือเส้นทางสัญจรแห่งชีวิตอันโดดเดี่ยว เส้นทางบางเส้นต้องเดินด้วยตนเองเท่านั้น คนที่สนิทมากแค่ไหน ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ต้องรักษาจิตแห่งรักอันยิ่งใหญ่ไว้ จึงจะส่องสว่างให้ชีวิตได้ยั่งยืน โชคดีไม่ใช่สิ่งที่ร้องขอได้ แต่ต้องปลูกด้วยคุณธรรมหนาแน่น ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงาน ความผาสุก สุขภาพ หรืออายุที่ยืนยาว ก็ล้วนแต่ปลูกขึ้นมาได้ทั้งนั้น บัดนี้ฉันเตรียมพร้อมแล้ว ฉันได้เปิดกว้างอย่างเต็มที่แล้ว ฉันสัมผัสได้ถึงกายใจรวมเป็นหนึ่ง และฟ้าคนรวมเป็นหนึ่ง ชีวิตของฉันคือพรอันประเสริฐที่ฟ้าประทานมาให้ ฉันได้สัมผัสด้วยตนเองถึงความอุดมสมบูรณ์ ปีติสุข และความรักฉันพี่ฉันน้องที่เหนือธรรมดา ฉันคือความมหัศจรรย์อันล้ำเลิศในบรรดาความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ฉันจะแสดงให้เห็นความรักและพลังสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัดของตน ฉันจะทำให้ชีวิตเป็นแนวทัศนียภาพอันสวยสดงดงาม ที่สรรสร้างความปลองดองให้กายใจ ครอบครัว ธุรกิจการงาน และสังคม ฉันคู่ควรได้รับการอำนวยพรจากบรรพบุรุษและบุพการี ฉันคู่ควรได้รับความอำนวยพรจากสวรรค์ที่บันดาลให้ฉันทางด้านสุขภาพ ธุรกิจการงาน การศึกษา และความสัมพันธ์เป็นต้น ฉันคู่ควรได้เสพสุขกับความมั่งคั่ง ความสงบสุข อันเป็นสิ่งดีงามทั้งหลายในโลก จงถ่ายทอดความรักไปทั่ว ขอขอบคุณ บทที่ ห้าสิบสี่ ฝึกฝนคุณธรรมเป็นพื้นฐาน เนื้อความ สันทัดสร้างผลงานไม่หวั่นไหว ชำนาญอุ้มไม่หลุดมือ จัดพิธีเซ่นไหว้เพื่อสืบสานเต๋า ชั่วลูกชั่วหลานไม่สิ้นสุด ฝึกฝนตนมีคุณธรรม มีน้ำใสใจจริง ฝึกฝนคนทั้งครอบครัว ความดีจะมากล้น ฝึกคนทั้งหมู่บ้าน ความดีจะเพิ่มทวี ฝึกคนทั้งประเทศ ความดีจะอุดมสมบูรณ์ ฝึกคนทั้งโลก ความดีจะมีทั่วปฐพี ดังนั้น สำรวจตนจะเข้าใจผู้อื่น สำรวจครัวตนก็เข้าใจครอบครัวอื่น สำรวจหมู่บ้านใดจะเข้าใจหมู่บ้านอื่น สำรวจประเทศใดจะเข้าใจประเทศอื่น สำรวจทั่วโลกจะเข้าใจทั้งจักรวาล ข้ารู้สภาพโลกได้อย่างไร โดยใช้วิธีนี้แล วิถีแห่งการสร้างผลงานในบทนี้ เพื่อมองทั่วหล้าและรักษาคุณธรรม เพื่อปกครองทั่วหล้า ซึ่งตรงกันข้ามกับบทที่ ห้าสิบสาม เดินสวนทางเต๋าพอดี เนื้อหาหลักของบทที่แล้ว อธิบายว่า หากไม่เข้าใจหลักเหตุผลที่ว่า โลกอันศักดิ์สิทธิ์มิอาจใช้กำลัง จะเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองเสื่อมโทรม ไร่นารกร้าง พระคลังว่างเปล่า กลับใส่เสื้อผ้าหรู คาดกระบี่ กินดื่มเลิศรส ทรัพย์สินมีเหลือเฟือ ซึ่งเป็นการเดินทางลัด ที่มิใช่เต๋า และก่อให้เกิดภัยพิบัติ หากสามารถสร้างผลงานและรักษาคุณธรรม เปลี่ยนความปรารถนาตามความต้องการของมวลชน ก็จะปกครองทั่วหล้าได้อย่างไร้ปัญหา เมื่อปกครองร่างกายตนเอง ก็มีสุขภาพแข็งแรง ปกครองครอบครัว ครอบครัวย่อมปลองดอง ปกครองหมู่บ้าน หมู่บ้านย่อมสงบสุข ปกครองประเทศ ประเทศย่อมเจริญก้าวหน้า ปกครองทั่วหล้า ทั่วหล้าย่อมสันติสุข คัมภีร์บทนี้มีสองตอน หกประเด็น สิบแปด ข้อ ตอนที่หนึ่งมีเนื้อความว่าสันทัดสร้างผลงานไม่หวั่นไหว ชำนาญอุ้มไม่หลุดมือ จัดพิธีเซ่นไหว้เพื่อสืบสานเต๋า ชั่วลูกชั่วหลานไม่สิ้นสุด ฝึกฝนตนมีคุณธรรม มีน้ำใสใจจริง ฝึกฝนคนทั้งครอบครัว ความดีจะมากล้น ฝึกคนทั้งหมู่บ้าน ความดีจะเพิ่มทวี ฝึกคนทั้งประเทศ ความดีจะอุดมสมบูรณ์ ฝึกคนทั้งโลก ความดีจะมีทั่วปฐพี ซึ่งจะแบ่งการอธิบายออกเป็นสามประเด็นดังนี้คือ ประเด็นที่หนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตคือ การสร้างคุณูปการต่อคนทั่วล่า และสืบทอดไปถึงลูกหลาน มีคุณธรรมหนาแน่นที่รองรับได้ทุกสิ่ง คือพลังที่พิสูจน์ได้จริง ประเด็นที่สอง วิถีแห่งการสร้างผลงาน และรักษาคุณธรรม คือพลังงานอันแรงกล้าที่สุดที่ให้คุณประโยชน์แก่ลูกหลาน ประเด็นที่สาม ใช้ความชำนาญและการฝึกฝนให้ดี ชีวีจะราบรื่น อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่